ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับถึงช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์กับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้นมีลายเสียงมวยมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันและข้อมูลเกี่ยวกับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับมีดีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลนะครับเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพฤหัสนะครับที่ 10 เมษายนนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลครับยูโรป้าลีกนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางโอลิมปิกลียงยอดทีมประเทศฝรั่งเศสจะเปิดสนามครับกรูปามาสเตเดียมรับมือกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากประเทศอังกฤษนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการโม่แข่งช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านทางรียงนั้นก็มีทางเปาโลฟอนเซกาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางแมนยูผู้มาเยือนนั้นก็มีทางรูเบนอาโมรินคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางรียงนะครับมีชนะ 4 แพ้ไป1นะครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะเรลมา 2-1 ในฟุตบอลนะครับลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสนะครับส่วนทางนะครับแมนยูนะครับผลงานชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป1นะครับล่าสุดนี้เปิดบ้านนะครับเป็นฝ่ายครับยันเสมอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมา 0-0 ฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางรียงเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางแฮกโค้ชทั้ง2ทีมนะครับว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลนะครับสำหรับการจัดทัพของทางเปาโลฟอนเซกาให้คนทางรียงในด้านของวันนี้ครับชาไลอัพนักเตะครับจะเป็นในด้านของระบบครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเจ้ารูก้าเบลลี่ยืนเฝ้าเสาให้ทางรียงนะครับ4ประการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นเจ้าไอซลี่เอสแมนนะครับยืนคู่กับทางเจ้านะครับไนท์คอร์ตันมาต้าครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้ามุสซ่าครับเนียกาเต้ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอันเน่วิซีอุสนะครับก็เป็น4แดนหลังแผงแบ็กของทางลียงค่ำคืนนี้นะครับแผงแดนกลางจะเป็นเจ้าเทนเนอร์ครับเทสมันนะครับยืนคู่กับทางเจ้าเนมันยามาติดนะครับรวมถึงด้านของทางเจ้ารายานเซสกี้ครับก็เป็น3แดนกลางทางลียงค่ำคืนนี้นะครับวันนี้หน้าต่ำจะเป็นเจ้ากอรองเต้นะครับโตโรโซนะครับยืนคู่กับทางเจ้าดีอาโกอัตมาต้าครับแล้วบทบาทเป็นหน้าต่ำนะครับตัวที่2นะครับส่วนหน้าป้าเป็นเจ้าจอเกสนะครับมาคาตัสเซ่นะครับก็เป็นรายชื่อของทางรียงทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนทางแมนยูกันบ้างสำหรับการจัดทัพทางรูเบนอโมรินในด้านของวันนี้นะ line up นักเตะทางทีมเยือนจะเป็นเรื่องของระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอังเดโอนาน่ายืนเฝ้าเสาให้ทางแมนยูครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางเจ้าแกรี่แม็กไรดาวเตะทีมชาติอังกฤษยืนคู่กับทางเจ้าเนสเซ่มาอาราฮุยนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับค่ำคืนนี้นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าเรนี่โยโรครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้าดิอาโกดาโรครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟของทางแมนยูค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางแผงแดนกลางครับจะวางทางเจ้านะครับคาเซมิโร่ครับยืนคู่กับทางเจ้ามานูเอลครับโอเอเต้นะครับและทางเจ้าเฟลิกนะครับกูสนะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางครับแมนยูนะครับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะทางเจ้าบูโน่ครับเฟร์นันเดสดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยืนคู่กับทางเจ้าอเล็กซานโดกานาโซและวันนี้มีทางหน้าเป้ากับทางเจ้ารัฐมาทอยลุนดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับทัศนะมุมมองผมมวยหูเมธานะครับไม่ง่ายครับที่ทางลียงชนะทางแมนยูได้ครับเพราะทางลียงนี่เป็นฟุตบอลที่เปิดเกมรุกดี แต่วันนี้มาเจอกับทางแมนยูซึ่งในด้านของทางแมนยูนะครับในนัดที่เป็นผ่านมาก็ถือว่าทะลุทะลวงผ่านในด้านของเบอร์ฟุตบอลเบอร์หนักๆครับผ่านมาถึงรอบนี้ได้ล่าสุดนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มานะครับผมดูว่าด้านของแมนยูครับวันนี้นะครับจะบุกมายันเสมอกับทางลียงได้และมีสิทธิ์พลิกชนะสูงราคาปอปอรองไปรองไปครับที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมชอบทางบอลรองทางแมนยูนะครับคู่ต่อมาครับค่ำคืนนี้นะครับโบโดริมครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางลาซิโอนะครับลาซิโอต่อปอปอจัดไปครับที่ทางลาซิโอครับและคู่ต่อมานะครับในด้านของทางสเปอร์เปิดบ้านเจอกับทางครับแฟรงก์เฟิร์ตครับฟุตบอลคู่นี้ไม่น่าต่อครับสเปอร์นี่มีปัญหาด้านของทางแผงแดนกลางครับค่ำคืนนี้ครับลองที่ทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับและคู่ต่อมาค่ำคืนนี้ครับโกเลนเจอร์เจอกับทางแอตเลติกบิลเบาครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางกราสโกเลนเจอร์บอลรองนะครับและในด้านของคู่ต่อมาครับลิเกียวอร์ซอครับเจอกับทางเชลติกนะฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางเชลติกนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้ในด้านของวันนี้นะครับยอร์กาเด้นครับเจอกับทางราปิดเวียนนาครับผมชอบทางราปิดเวียนนานะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับ ในด้านของทางเชลเย่เจอทางฟิออเรนติน่าผมชอบทางฟิออนะครับวันนี้จัดไปครับ7คู่นะครับในด้านของวันนี้จบลงแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ